Honda hrv สองจุดศูนย์ EL ปี สองพันสิบเก้า เรามาชมภายรอบกัน รถสวย แม็กสวย สภาพดีสวยสมบูรณ์ เบาะปรับไฟฟ้าขึ้นลงหน้าหลังได้ พับได้ เบาะแน่นนุ่มเดิมๆ สภาพริ้วรอยการใช้งานสมบูรณ์มากครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน มาพร้อมคอนโซลกลาง สวยงาม ทรงสปอร์ต สไตล์เฉียบ ด้านหลังมือจับดูมีดีไซน์ เบาะหลังนั่งสบาย นุ่มเนียนสวยสมบูรณ์มากครับ ฝาท้ายกว้าง พับลงได้ รถมาใหม่ สภาพสวยสมบูรณ์ ผ่อนเดือนละ แปดพันเจ็ดร้อย บาท ปี สองพันสิบเก้า สองจุดศูนย์ EL มาพร้อมเบาะไฟฟ้า คู่มือครบ สามารถดูแลศูนย์ต่อได้ สไตล์ Honda สำหรับ HR-V ปี สองพันสิบเก้า สองจุดศูนย์ EL คันนี้ ผ่อนเดือนละ แปดพันเจ็ดร้อย บาท สนใจทักเข้ามา ทีอาร์คาเสรีไทย ดูแลฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สอง ปี โปรออกรถ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท